สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายท่านแหละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มแบ้ Channel ครับผมวันนี้ ส้มแบ้พามารีวิวบ้านน็อคดาวน์ครับผมเห็นบ้านน็อคดาวน์ตัวนี้นะครับผมสวยมากๆเลย มา รีวิว อัปเดตว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนื้อที่เท่าไหร่เนาะพา เอฟ ซี มารีวิวครับผมเพื่อเป็นแนวทางเนาะเผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากจะไปเอาไว้ที่บ้านสวน เอ่อเป็นบ้านน็อคดาวน์นะครับผมเป็นบ้านน็อคดาวน์หลังไม่ใหญ่ เราจะไปดูภายนอกภายในว่ามีอะไรกันบ้าง ติดตามไปกับส้มแบ้นะครับผมนี่ อยู่กับเจ้าของบ้านนี้เลยครับผมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรเนาะครับเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อพี่อุทัยเนาะกับพี่อุทัยเนาะ
ครับ
ตัวนี้บ้านตัวนี้นี่เป็นบ้านน็อกดาวน์เป็นเหล็กทั้งหมดเลยป่ะพี่
ครับเหล็กทั้งหมดเลยครับ
เป็นเหล็กทั้งหมดเลยเนาะ
ครับเหล็กหมดหลังทั้งหมด
เป็นเหล็กทั้งหมดเลย เป็นทรงโมเดิร์นนะครับผม
ครับตรงนี้เลย
ทรงโมเดิร์น เราสามารถยกย้ายได้นะครับตัวนี้โอ
ครับครับโยกให้ญ่ได้ทันทีเลย
ยกย้ายได้ เนื้อที่ประมาณกี่ตารางวาครับเนี่ยตัวนี้
มันก็ด้านกว้างกับสามเมตรยาวห้าเมตร
ความ อ๋อกว้างครับผมความกว้างนี่ประมาณ สามเมตร
ครับ
สามเมตร ความยาวห้าเมตรครับผม เอ่อด้าน
ยื่นออกมาอีกเมตรหนึ่งเป็นระเบียง
อ่ายื่นระเบียงออกมาหนึ่งเมตรนะครับผมมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย อ่ามีที่นั่งด้วย บันไดก็เป็นสามขั้น
ของน้ำในตัว
อ่าไปดูด้านในครับดูด้านในครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
ประตูก็เป็นประตูไม้ประตู ไม้ผสมกระจกเนาะ
ครับ
เออมีกระจกเงาด้วย ลวดลายครับผม หน้าต่างก็เป็นบาน บานสวิง เออน่าจะเป็นบานสวิง ส่วน โครงเสาโครงนั้นเป็นเหล็กหมดเลยครับ เป็นเหล็กหมดเลย
ครับเหล็กหมดเลยครับ
ตรงเนี้ยเป็นไม้ฝาเชอร่าครับผมเป็น
ครับหาเชื้อราเหล็กไม่ต้องห่วง
เป็นไม้ฝาเชอร่า
ไม่ต้องอยากปวกกินหรอก
ครับผม ไม่ต้องกลัวปลวกนะครับผม ยกพื้นขึ้นมาประมาณ
หกสิบเลยครับ
หกสิบเนาะหกสิบเซนเนาะ
หกสิบเลย
หกสิบเซน
เวลาเราไปตั้งสามารถ ยกตัวนี้เยก
ครับผมโอ้ เราสามารถเอาสูงกว่านี้ได้
ครับได้ตรงไปได้
ความสูง ตัวนี้มาตรฐานคือแค่หกสิบครับผมเนี่ยด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ หลังคาก็จะเป็นอลูซิงค์ครับผม ติดฝ้าให้เรียบร้อยเลยครับผม ติดฝ้าให้เรียบร้อยเลย อ่า สวยมากๆเลยไปดูภายใน ไปดูภายในกันแล้วเราจะสอบถามว่า หลังนี้ ราคาประมาณเท่าไหร่อ่าใครที่สนใจก็ เดี๋ยวจะขอเบอร์โทร แนบเสร็จท้ายคลิปมาให้ครับผม อ่า นี่ครับผมบันไดก็สามขั้นเนาะ ชืบชืบเป็นเหล็กขึ้น โอ้ อ๋อมีหนึ่งห้องน้ำนะครับผมมี
กระเบื้องเนี่ยเป็นกระเบื้องพลาสติกแบบญี่ปุ่นเขาใส่กันครับ
กระเบื้องตัวไหนพี่
ครับ
พื้นนี่บอก
ครับพื้นปูนของพลาสติก
อ๋อพลาสติกเนาะ
แบบญี่ปุ่นเขาใส่กันตลอด
แบบที่ญี่ปุ่นเขาใช้กัน ด้านในก็นี่ครับผมประมาณนี้ครับผมเนาะ ติดฝ้าเพดานให้เรียบร้อยเลยครับผมติดฝ้าเพดานมีหลอดไฟด้วย อ่ามีหน้าต่าง
อยู่ อยู่เลยพอเป็นที่อยู่เลย
ครับผมหน้าต่างสามบานเนาะหนึ่งสอง อ่าสามฝั่งนี้นะครับผม ตรงมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ครับห้องน้ำ
ห้องน้ำ
น้ำในตัวเลย
ห้องน้ำก็นี่ครับผมเราก็ยังไม่ได้ใส่
ครับรอลูกค้าถ้าจะใส่
เอ่อ เนาะเราไปใส่ต้อง
นั่งนั่งยองเราจะใส่ซักโครก
ครับผมต้องรอลูกค้าจะใส่ชักโครกหรือจะใส่แบบไหนก็ แล้วแต่ลูกค้าไปเลือกใส่เอง
ครับ
เออเราก็ทำเป็นมีที่ช่องระบายอากาศด้วย มีประตูห้องน้ำมีฟืนมีไฟ โอ้สวยครับผมสวยความกว้างนี่ก็ประมาณ น่าจะเมตรยี่สิบได้ตรงนี้
ครับได้ได้
เออเมตรยี่สิบ
ห้าสิบ
เมตรยี่สิบเมตรห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ
ครับผมนี่เหลือที่ว่างเยอะเลยครับผมกว้างมากๆเลย อ่า ก็ใครที่สนใจบ้านน็อคดาวน์ครับผมบ้านน็อคดาวน์เนาะ บ้านน็อคดาวน์โยกย้ายได้สบายมากเลยเป็นเหล็กไม่ต้องกลัวปลวกครับผม อ่าสวยมากๆเลย เนี่ยตรงนี้ที่ว่างก็จะยื่นออกมาอีกหนึ่งเมตรเป็นระเบียงครับผมนั่ง อ่าเอาไปไว้อยู่ที่สวนได้บ้านสวนครับผม สวนอ่าสวยสวยสวย มาดูมุมนี้กันครับนี่ยิ่งสวยเลย อ่ะ ถึงไฮไลท์แล้ว ราคาครับราคาตัวนี้
ราคาแสนสามครับ
แสน
ยังยังไม่รวมที่ยังไม่รวมค่าจัดส่ง
อ๋อราคาเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ค่าพูด ครับหนึ่งแสนสามหมื่นยังพอรวมจัดส่งค่าอยู่ใกล้แถวนี้ก็คือส่งฟรี
อ๋อ
ค่าไปไกลตั้งแล้วก็ต้องคิดค่าจัดส่ง
ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นไม่รวมค่าจัดส่งครับพี่น้องครับผม ไม่รวมค่าจัดส่งแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเขตอำเภอบ้านดุงเราเนี่ย
ครับส่งฟรีเลย
ส่งฟรีเนาะแต่ถ้าข้ามเขตจังหวัดเนี่ยก็มีค่าจัดส่งเพิ่มขึ้นมาอ๋อ
ครับส่ง
ใครที่สนใจก็ ขอเบอร์โทรนะพี่มีเบอร์โทรบนติดต่อ
นี่ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
แปดหนึ่งเก้าสอง
แปดหนึ่งเก้าสองเด้อ
ครับ
ครับผมใครที่สนใจ อยากสอบถามเรื่องรายละเอียดก็ติดต่อ มาโทรมาหาพี่เขาได้เลยครับผมอ่าสวยจริงๆครับบ้านนี้ บ้านน็อคดาวน์นะครับผมเป็นบ้านน็อคดาวน์เออ เราไปไว้ที่สวนก็ได้ครับผมห้องน้ำก็อยู่ในตัวเลยอ่า
อยู่เลยเลย
ใช่หรือใครจะต่อเติมมาเป็นโรงรถข้างๆก็ได้ห้องครัวก็ได้
ครับได้ สองตัวลง
เออสบายเลยแบบนี้สบายเลย ราคาก็ต่อรองกันได้นี่พี่เนาะต่อรองกันได้เนาะ
ครับได้
อืมต่อรองกันได้แกพูดพี่พูดง่ายครับผมพูดง่ายโอ้บ้านสวยครับผมราคาก็ไม่แพงครับผมราคาไม่แพงเป็นไม้ฝาเชอร่าทำเสร็จเรียบร้อยเลย อืมเสร็จเรียบร้อยเลย ครับผมสวยมากๆเลย นี่ครับผม บ้านนี้ร้านของพี่แกจะตั้งอยู่เส้นเข้าอำเภอบ้านดุงนะพี่นี่ตรงนี้เนาะอ่าตรงไปทางนี้จะเป็นอำเภอบ้านดุง
บ้านม่วง
อืมเส้นนี้ก็จะไปอำเภอบ้านม่วงครับผมอ่าจะเป็นร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีเนาะพี่เนาะ
เปลี่ยนครัวน้องพร
เออไก่ย่าง
ครัวน้องพร
ครับครัวน้องพรเนาะ
ครับ
เออ ครับผมครัวน้องพรไก่ย่างเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละครับผมเป็นร้านไก่ย่างนี่แหละ เออแวะมาได้เลยสอบถามได้เลยนี่ครับผมจะมีสองหลังเนาะหลังนู้นยังทำไม่เสร็จ
หลัง
เออตัวนั้นยังทำไม่เสร็จ ตัวนี้เสร็จแล้วครับผมพร้อมขายพร้อมส่งเรียบร้อยเลยอ่าหน้าต่างสามบานประตูหนึ่งบาน ห้องน้ำระเบียงครบเลย สวยมากๆครับผม ก็โอเคนะครับผม อ่าท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อพี่มาได้เลยเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ